มีมีมีนกขึ้นไปมั่งปะครับน่ะยังไม่ได้มีใช่ปะมีปะ โอเคโอเคโอเคนึกว่ามีได้ช่วยกันดูด้วย ลมมันแรงไม่หรอกที่เนี่ย
ลมไม่แรง
ไอ้วันนี้ไม่แรงไงแต่อาจจะแรงสำหรับน้องวันนี้ <laughs> ไอ้อย่างเราเราบินเรารู้ไง นกน้องมันไม่ค่อยออกลมทะเลไง <coughs> เนี่ยเวลาบินรอบแรกๆจะเป็นอย่างเงี้ยแหละพี่ถึงบอกให้มาไวๆ สามรอบแรกอะสนุกสุดแล้ว โอ้โหเหี้ยกล้วยกูยกสูงปัดเลยหาลาก รวมกันลูกรวมกันรวมกันรวมกันได้ถ่ายสวยๆ เออรวมกันลูกรวมกัน เริ่มเล่นท่าแล้วเริ่มเล่นท่าแล้ว เอกล้วยมาเฟียขาหมู เก่งมากลูกสามตัวเลยเก่งเก่งเออลงหมูพ่อ